Quarantine-Z สุดยอดเกมเอาชีวิตรอดหน้าใหม่ ภาพสวย ไม่ดินน้ำมัน และอันดับหนึ่งใน Roblox การผจญภัยในโลกซอมบี้กำลังรอคุณอยู่ เอาละผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก่อนหน้านั้นก็ไปรับชมโฆษณาสักครู่แล้วกันนะ เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Dog Bug Shop บริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ID ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย ทุงทุงจิงยุงยุงดึงดุงจิงดุงดึงดุง เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Quarantine-Z นะครับถือว่าเกมที่คุณผู้ชมนะครับจะต้อง ไปอยู่ในเมืองร้างแห่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมซึ่งในเมืองเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของพวกปืนดาบคาตานะที่ตีผีต่างๆ หรือว่ายาหรือว่าอาหารนะครับคุณผู้ชมครับเรานะครับจะต้องเก็บของพวกนั้นนะครับแล้วก็ไปสร้างที่อยู่นั่นเองครับแต่ว่าในเมืองพวกนั้นเนี่ยมีอันตรายอย่างเช่น พวกผีดิบซอมบี้หรือว่าสิ่งที่อันตรายมากกว่านั้นก็คือคนด้วยกันเองนั่นเองนะครับซึ่งผมนะครับจะต้องรอดไปจากค่ำคืนที่ยากลำบากให้ได้เลยนะครับจากพวกซอมบี้แล้วก็คนด้วยกันเองนะครับเอาล่ะไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวเรามา create ตัวละครกันเลยดีกว่านะฮะมาเลยนี่ มิสเตอร์จอแดนกูจะตั้งชื่อคนนี้ว่าจอแดนนะครับต้องมีหมวกสีแดง แล้วก็ต้องมีชุดฟาร์มแน่โอ้ยโคตรเข้ากับแบบว่าหนังซอมบี้อะนะ
One hour later.
Confirm แล้วก็เตรียมตัวเล่นเกมได้เลยนะฮะปึ๊บ Enter the quarantine ย่าแล้วก็มี save นะครับนี่คือเกมนี้ต้องบอกกันว่า ใครที่อยากเล่นนี่ต้องเสีย 100 Robux นะครับ เพราะว่าเกมยังไม่เปิดเนาะ เอาแหละ เริ่มกันที่เซิร์ฟเวอร์ที่มีคนเยอะๆที่สุดก็เซิร์ฟหนึ่งนี่แหละกูจะดูเยอะๆทำไมเนี่ย Let's go Joy แม่ใครวะเฮีย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่เกิดไปแล้วใน หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ ข้างหน้านี้มีหมู่บ้าน ว้าว สุดยอดไปเลย พร้อมกับกระสุน7นัด พ่อมึงแค่ซอมบี้จะตายหรือกูตายก่อน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เอาละมันมีปุ่มอะไรบ้างเนี่ย มี C เป็นการหมอบนะฮะอุ้ยเสียงปืน snipe ใครยิงวะเนี่ย แล้วก็มีQ เป็นการเล็งนะฮะฮุบขี้ขวาก็เล็งเหมือนกัน เอ้ามาทำไมเนี่ย T เป็นการพิมพ์ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามานี่กูยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแม่งเข้ามาลิงโง่ๆนะครับจำได้ว่ามันมีแบบโหมดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอบุคคลที่4อ่ะบุคคลที่3อ่ะยังไงวะ กดอะไรวะ อ๋อ นี่ไงกด V นะครับ อุ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย คนนี่ว่ะ เดี๋ยวเจอคนเจอคน เฮ้ยมันเข้าไปในบ้านนั้นว่ะอุ้ยแล้วมี7นัดน่ะตายไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปเลยฮะจังหวะนี้แอบเข้า แอบเข้า <laughs> เจอคนเฉย แป๊บนึง ต้องเสยเอ้ยอยู่ในบ้าน มันดักเราอยู่ ปึ๊บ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 ตายไหมตายปะ ตายวู้ มาดิครับเบบีมาปุ๊บได้เลยโอ้ นี่เลยได้แม็กมาด้วย นี่แหละของที่ต้องการมีหมวกเหล็กนะฮะเยี่ยมไม่ใช่หมวกเหล็กเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะมันจะเป็นผ้าโพกหัวเฉยๆ หน้ากากโอเคหูยเสียไป7นัดได้มา21นัดสุดยอดนี่ไงมาใช้แม็กนี่ครับนี่อันนี้คือแม็กมันใช่ไหมโอเคเยี่ยมยอด วู้ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะพี่กิ๊ดเสยไปหลายนัดอยู่เหมือนกัน หมดแม็กอะกูกดหมดแม็กโอเค7นัดคือกดหมดแม็กเลยโชคดีนะฮะได้มาอุ้ยได้กระเป๋ามาด้วยสุดยอดเลย ได้ชุดขาวมาด้วยนะครับเป็นการอุ้ย เฮ้ยเจอคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนด้วยโดนด้วยเออยิงมันโดนยิงมันโดนแต่ว่าตรงนี้ฟาร์มของไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดโอ้โหสุดยอดใครอีกเนี่ยอยู่ไหนอีกโหเยอะจังวะ ไม่ไหวแล้วแค่อยู่ไหนวะเนี่ยมันแอบไหนวะไม่ได้ไงอุ้ยปืนกลปืนกลต้องเอาให้ได้ต้องเสยต้องเสยให้ได้ ปุ๊บปุ๊บฮึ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 บเอ้ยโดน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 เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักมึงกูต้องเอาปืนกลให้ได้มาถึงก็ใส่เลยฮะไม่ต้องสร้างบ้านให้จังหวะนี้ อุ้ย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  อุ้ยกูจะตายกูจะตาย อุ้ย หมดแล้วหมดนัดแล้วอะไรเนี่ย แม็กหมดอุ้ยมันเข้ามาเชียแล้ว กูเอาตี มาดิมาดิครับก็มา ยังเก่งเลยครับรูทของก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยเจ๊โอ้โหเอ้ยมีแต่ปืนไม่มีลูกและอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหแต่ละอย่างกูไม่รู้เลยอุ้ยมีน้ำดื่มโอ้ยตายกระสุนไม่มีกดอะไรเปิดกระเป๋าเนี่ยต้อง backpack ไหมต้องเรียก backpack อ๋อนี่ไงกด Tab ชึบโอเค ว้าวแล้วปืนไหนทิ้งไงวะเนี่ยปืนมึงทิ้งปืนนี่กูเซ่อ๋อกดคลิกขวาแล้วก็ ดับ ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะกด loot เลยค่ะจังหวะนี้ก็ loot เลยสิคะรออะไรนะคะคุณสมชายมีลูก crossbow นะฮะ มีลูก crossbow ต้องเอา crossbow มาดิวะ crossbow เอามึงเอามาใส่สิเฮ้ย equip นี่ต้องคลิกขวาก่อนนี่มาโหเล่นไม่เป็นเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเนี่ยฮะไม่มีอะไรเลยนะครับอุ้ยมีรถเยี่ยมไม่มีอะไรเลยแต่มีรถย้า สุดยอดไปเลยค่ะเยี่ยมไปเลยกด spacebar เพื่อหยุดรถนะฮะ L เป็นอะไรอะ L คือการเปิดไฟนะฮะเปิดไฟปิดไฟไฟเอาไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ K ดิเป็นการเขาเรียกอะไรวะ ดับเครื่องเหรอ อ๋อเป็นการดับเครื่องนะฮะแล้วก็ H เป็นการบีบแต่ E เป็นการลงจากรถนะครับโอเคก็เมืองนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคือแบบมันก็ตันหมดแล้วอะส่วนผ้าพันแผลเนี่ยมีไปเนี่ยนี่ไง bandage โอเคใช้ก่อนเลย โอ้ยเลือดลดโอเคใช้ได้ ยอดเยี่ยมตอนนี้เลือด 72% นะฮะตอนนี้เรายังไม่ใช้ bandage ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเลือดมันไหลไงเดี๋ยวเราไม่มี bandage ใช้เพราะเรายังไม่รู้วิธีการ craft นะฮะเฮ้ยตรงนั้นมีเมืองนี่หว่า โอเค เข้าเมืองก่อนแล้วกันนะ ไฟปิดไฟหน้าก่อนโอ้กูไปบีบแกทำไมเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางเมืองที่น่ากลัวนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าแต่ว่าประตูเปิดไปแล้ว มึงฟาร์มไปแล้วเหรอ โอ้โหไม่บอกไม่กล่าวเลยแต่เราวิ่งไม่ได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าของเหมือนว่าจะรีใหม่เย้ แม็กปืน2นัดยอดเยี่ยมโอเคใส่กระเป๋าก่อนเอากระเป๋าใส่ ใส่กระเป๋าเต็ม ทิ้งอะไรไปก่อนดีอะทิ้งไอ้กางเกงหน้างูนี่แบบ drop อ่ะฮะแล้วก็เอากระสุนมา ยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ reload ไว้ก่อน2นัดนี้ก็ถือว่าจำเป็นนะครับเอาไว้ยิงคนได้โอเคเปิดประตูครับเปิดว่าของจะรีแล้วนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อกลัว โอ้ยกลัวใช่ไหมกลัวคนเนี่ยไม่ใช่กลัวอะไรแต่ไม่เจอผีดิบนะครับคุณผู้ชมถ้าเจอผีดิบไปก็พี่จะค้อนฟาดหน้ามันเองนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะฮะปิดประตูก่อนเลยกูกลัวกางเกงและเกงยีน แล้วก็มี เป็นอะไรเนี่ย small แล้วก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งไปกระสุนหนออันนี้คืออะไรอ่ะกระสุนหนออุ้ย อะไรเนี่ย นี่มันกระสุนเหรอ คือกูอันนี้กูได้อะไรแหละกด E กด E แล้วไงต่อกระเป๋าเต็มเงี้ยเหรอ ชิบหายอ๋อเหมือนอันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ fuck เอากระเป๋ากูคืนมา ด้วยความผู้เล่นใหม่ <laughs> ด้วยความผู้เล่นใหม่โอ้โหกระเป๋ากู ไม่ได้เลยใส่กระเป๋าอันนี้ไปไกลไปไกลๆ drop โอ้ย แล้วก็เอาแม็ก ขึ้นรถเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป จุดไหนดีวะ ดูแล้วนะครับดูแผนที่ก่อนคือแผนที่คือไม่บอกด้วยว่ากูอยู่ไหนไงประเด็นน่ะ คือต้องไปทิศไหนวะเนี่ยไม่มีเข็มทิศคลิปหายแล้วกูทิ้งเข็มทิศไปแล้วอะ ชิบหาย ทิ้งเข็มทิศไปแล้วแล้วเกมนี้แม่งแทนที่แบบจะบอกจุดว่าเราอยู่ตรงไหนเว้ยจะได้เล่นง่ายๆทำให้กูเล่นยากอีกแล้วไง กูยิ่งดูแผนที่ไม่ค่อยเป็นอยู่ เกมดีอีกแล้วไงเกมดี เอาละได้เวลาเฮ้ยนั่นมันบ้านคนหรือเปล่าวะ เฮ้ย นั่นมันบ้านคนนี่นะครับ นั่นมันบ้านคนนี่หว่า มีคนสร้างบ้านไว้แวะไปดูก่อนดิสวัสดีครับเพื่อนบ้าน โอ้จอดรถแป๊บ เผื่อกูเจอคนจะได้ยิงก่อน เอารถแอนิเมชันเป็นไรเนี่ยแอนิเมชัน bug โอ้ตายแล้วชีวิต โอ้ยตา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 ย มีคนอยู่ในบ้านไหมอะ นี่ครับเป็นบ้านคนจริงๆด้วยเหมือนว่าจะโดน เจาะแล้วนะครับเหมือนว่าจะมีคนระเบิดไปแล้วด้วย เออว่ะ มีคนระเบิดไปแล้วด้วยนะครับแล้วมันมีของเก็บตกไหมกูอยากได้ ของเก็บตกหน่อยครับ เหนื่อยปีนดิ เฮ้ย มีคนมา เสียงเปิดได้ยินเสียงเท้า โอ้ข้างหน้านี่อ่ะข้างหน้าเลยนี่หว่า อุ้ยเกมนี้มันสร้างบ้านยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ชีวิตนี้ต้องบวกฮะต้องบวกจอดรถไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ เอาละเดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับปิดประตูโบสถ์ก่อนปิดประตูปิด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  ปิดประตูก่อน เข้ามาในโบสถ์ก่อนในโบสถ์มีอะไรไหมในโบสถ์ไม่มีอะไรหรอเหมือนจะเป็นแค่ที่ซุ่มยิงมั้งแต่คือน้ำหน้าอย่างกูมีฟันในแหละโธ่มีแต่ปืนพก จะไปยิงใครได้วะเนี่ยจากที่บนสูงอ๋อ มีหน้าไม้ไงหน้าไม้หน้าไม้พันมองพันมอง เอาละโอ้ What is this อย่างกับฟ้าประทาน สไนพร้อมกระสุน What the fuck อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห crossbow นี่ไปไกลๆเลยค่ะไปไกลๆกูเลย drop แม่งนี่ฟันในมา equip โอ้โหสไนพร้อมกระสุน คืออะไร ไม่เข้าใจอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห แล้วมันย้อยไหมคือไม่รู้มันย้อยไม่ย้อยนะฮะปืนเนี้ยเกมเนี้ย แต่ดูทรงแล้วจะย้อย ไหนดูดิมีคนเปล่า มีคนเดี๋ยวกูสอยล่วงเลยฮะ ไม่ว่ามันจะอยู่หม่องไหนกูจะสอยมึงหม่องนั้นล่ะ มีคนไหม มีคนไหมครับไม่มีคนเลยโอ้โหแต่เสียดายหน้าไม้อะเก็บไปหน่อยได้ไหมอุ้ยเก็บได้ด้วยโอเคไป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 ลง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  มีคนไหมครับไม่มีนะ ไม่มีนะครับแอนิเมชันกูยิ่งบักๆอยู่อย่าเพิ่งมานะ กูร้องฟนายกูเพิ่งซื้อมาเอ้ยเพิ่งเก็บได้ ยังไม่ได้เล่นถ้ากูตายเดี๋ยวกูร้องกรี๊ดโอ้ยโอเคไปดีกว่า ดักไหม ฮุบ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  ฮุบไม่มีโอเค ไปแล้วครับได้เวลาเล่น snipe คือเกมนี้แม่งสร้างบ้าน ได้อะคือดีมากอะถ้าใคร นึกถึงเกม SCUM อะแบบนั้นเลยครับเกมนี้แม่งเหมือนเกม SCUM มากอะในการใส่ของต่างๆอะแม่งใช่เลยเว้ย ยอมรับครับทำหมดมาดีจริงครับเกมนี้แล้วก็มี snipe กูด้วยไม่มีใครตามหลังมานะ คือเกมนี้แม่ง drop snipe พร้อมแม็กนี่ก็ เหลือเชื่อมากนะฮะมีการเติมน้ำมันด้วยน้ำมันมี82โอเค ยังโอเคอยู่นะฮะยังไม่ <coughs> หมดกูใกล้ตายละดูสภาพ เอาละเดี๋ยวเราจะไปทางฝั่งที่ มีเสียงปืนนะฮะเอาละ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครนอนอ่ะเอ้า อะไรของมันวะ เอ้า คุณผู้ชมเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมผมเห็น ใครมันนอนวะนะ ยิงแม่งเอ้า จะบอกได้ว่าตายแล้วอะมันตายแล้วโอ้โหเปลืองกระสุนไปเนี่ย โอ้พี่ลูกพี่เอา What What กูยังไม่รู้ตัวเลยโอ้ยตาย spawn โอเคเอา spawn มาหลังรถมันอีก ชีวิตกู อะไรเนี่ย โอ้ย เอาเลยครับผมจอห์นดาต้าผมกลับมาใหม่แล้วพร้อมกับกระสุน7นัดเช่นเคยนะฮะโอ้โห กูโดนซิ่วไปแล้วของกูแล้วใครมันสร้างบ้านอย่างเงี้ยวะเนี่ยยึดได้ไหมโอเคคลิปนี้จบแล้วครับมีบ้านแล้ว มีบ้าน มีบ้านมีบ้านมีบ้านยังไม่มีกันแล้วโอเคเอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาที่เมืองใหญ่นะครับซึ่งเมืองมีชื่อว่า Paradise นะครับ Paradise โอเค นะครับซึ่งบอกกันเลยว่าเมืองนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่และก็อันตรายนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีคนกี่คนซ่อนอยู่นะฮะข้างในนี้ นะครับนี่เสียงปืนมาแล้วกูเพิ่งผ่านมามึงยิงกันตรงนู้นอะไรอ่ะ9 มม 20 นัด ยอดเยี่ยมมีเล็กอุ๊บโอ๊ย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  มีใครยิงกูใครยิงกู เหมือนจะมีคนยิง9 มม 15 นัดโอเคแล้วปืนล่ะ นี่ไง เจอแล้วสวย ใช่ไหม9 มมปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ใช้ไอ้ แม็กนี้.357นะฮะแต่เป็นลูกโม่นะครับน่าจะแรงมากๆเมื่อกี้เหมือนมีใครยิงมาอุ้ย กูว่าใช่ละไม่ใช่เหมือนละ <laughs> ไปก่อนละกูเข้าตึกก่อนปุ๊บโดดจุกปุ๊บ ไปแล้วครับปิดประตูให้ด้วยนี่ใครยิงกูไม่รู้ไปก่อน โอเคเข้ามาข้างในนะครับผมว่าเราต้องไปดักอะต้องขึ้นที่สูงก่อนอะเพราะว่ามันยิงมาแล้วอะ อุ้ยข้างในเมืองก็มีคน สุดยอดอุ้ยของอุ้ยของโอเคของกลับมาละ เหมือนว่าของที่พวกเขาฟาร์มไปจะกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยอดเยี่ยมไปเลย แต่ตอนนี้มีแม็ก9 มมเยอะมาก30โอ้โห40กว่านัดอะ เกือบ50นัดนะครับแต่ว่าไม่มีปืน9 มมอันนี้อะไรเนี่ย duffel bag นะครับอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าใหญ่เยี่ยมหูยเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะส่วนนี้เป็นน่าจะเป็นปุ๋ยนะครับมันเขียนว่าปุ๋ยเนาะโอเค ได้ของไปเยอะมากเอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเพื่อดูลาดราวอันนี้ยังไม่ค้นเอาเจอยาเอ้ย M1911 อ๋อมีแล้ว ตื่นเต้นทำไมเนี่ยเอาจริงเกมนี้เป็นเกม Roblox ที่สมจริงที่สุดเท่าที่เล่นมาเลยนะเกี่ยวกับแบบพวก เอาชีวิตรอดอะไรแบบเนี้ยสมจริงมากๆอ่ะแถมคอมคุณผู้ชมต้องแรงด้วยนะเพราะว่าคือขนาดคอมกูค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ FPS ยังเหลือที่ 50-60 อ่ะนะครับแต่แค่เนี้ย โอ้ส่วนอาหารที่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โหเยอะมาก กินยังไงให้หมดกินยังไงคนเดียวให้หมด งงกดแท็บแล้วก็แดกเลยครับจังหวะนี้ กินไปเลย อร่อยโอ้สุดยอดแท็บกินน้ำด้วย น้ำเต็มน้ำเต็ม มีคนไหมครับมีคนไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง โดนยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยทางไหนอะอ๋อนี่ข้างหน้าน่าจะข้างหน้านี้ อุ้ยเกือบตาย ชิบหายแล้ว bandage อุ้ยใช้ bandage ก่อน เลือดเหลือ36หูสุดยอด ยิงมาได้ยังไงเดี๋ยวลูกพี่กินน้ำนี่เพิ่มไหมเพิ่มเลือดไหม โหอ๋อข้างหน้านี้ไง น่าจะในข้างในร้านปะไม่รู้ขึ้นก่อนฮุบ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 อุ้ยสงสัยว่าต้องฉีกเสื้อมาทำ bandage หรอปะเนี่ยฉีกได้ไหมฮึบโอเค ฉีกไปได้ไหมเนี่ยโอเคเหมือนว่าจะฉีกได้มั้ง ได้ป่าวะ ไม่ได้หรอเราเสื้อกูไปไหนอะเอา ไปครับอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมต้องไปนะฮะจังหวะนี้โอ้โหชุดขาวกางเกงขาวไปเลยแอบในพุ่มก็ไม่เนียนอะกูดูสภาพละ โอ้ยโอ้ยตกจากที่สูงก็เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือตกแค่นี้ก็เจ็บเหรอโอ้ยตายละโอ้ยจะไปยิงใครได้วะเนี่ย คือเราต้องเห็นมันก่อนนะไม่งั้นคือแตกแน่ๆ คือเลือดแค่30นี่คือไม่ไหว จริงๆ เข้าตึก เปิดประตู เฮ้ยเจอคน เจอคนอุ้ย โดนอุ้ยกูเนี่ยโดนไอ้ชา โอ้โห แม่งเอ้ยโอ้เลือดเราน้อยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ยิงโดนแล้วนะเฮ้ย อะไรกันเนี่ยเอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโอ้ยเป็นครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าครับเกมนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับใครที่อยากเล่นก่อนก็มาเล่นได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับประมาณ100 Robux นะครับถ้าใครอยากเล่นก่อนเนาะส่วนใครที่ไม่มีเงินนะครับก็รอเปิดจริงไปก่อนนะครับแต่ว่าก็ <laughs> น่าจะนานนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาก็พยายามที่จะเอาเขาก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยเปิดจริงเนาะมีการอัปเดตระบบอะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วใครมาสร้างกล่องในนี้เยอะแยะวันนี้เอาละวันนี้ไปก่อนนะครับบายไปละ อย่าลืมไปล้อในนะ ก็พี่เอกกันแล้วกู